เรามาวัดกง นะครับ ตุง จักรยาน <laughs> ไกด์ของเราครับ เขาจะต้องงง สวยงามนะครับ
พี่ยืน
แล้ว
สวยมากเลยมุมนี้ ปีนี้อยาก
มุมนี้สวยมาก
โอ้โหเล่นใหญ่เลยนะ
เขาเลี้ยวอีกเขาเลี้ยวไปทางซ้าย ออกจากรีสอร์ทเลี้ยวทางซ้าย
มาตั้ง เดี๋ยวก็ขากลับมาก็ตั้งไว้ ตั้งไว้
รุด ตรงใช่ใช่ใช่ เนี่ยมุมตรงเนี้ย นั่นแหละเข้าไปอีกหน่อยเอ๊ะ
เอานู่นก็ได้เนี่ยนั่นไปเนี่ยนะเรียกอะไรวะ ไอ้ โมแป้ง เอาไปโผล่หน้าต่างก็ได้ไป
เขาเข้าใจทำนะ
ไปเอกเนกเอกเนกเลย
ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อยถือให้หน่อย เราก็โม่
ครับ
ฮะ
กดยา
คือ อันนี้เขาเรียกอะไรที่บดยาแหละ ทั่งอะไรนะ
โอเค
อ่ะ
ฤาษีบทยา
อาใจมันได้ มันบดยา
ฤาษีบทยา
มันบดยา
ฤาษีบทยา
ฤาษีบดยา
ถ้าลืม
นี่
ฤาษีบทยา
อันนี้ถ้าเป็นถ้าเจ้าแล้วเนี่ย นะ
ขอตำน้ำพริกหน่อยตำโป๊กหน่อย
โอ้
พี่ดัก
ตำครบป่ะ
เอากินโป๊กค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันตรงทางไหนกันเนี่ย
ครกส้มตำหรือว่าครกอะไรเนี่ย
ต้องนั่งไงนะเนี่ยมันมีที่นั่งเยอะ
สาธุตำแล้วขอให้รวยตำแล้วขอให้รวย
ตำแล้วขอให้รวยครกกระบากสากกระเบือ
ไปข้างหน้าต่อ
ขอบคุณครับ
เงินน่าน บ้านมะเก่า
ให้พวกออกจากถ้ำ
ทำไม่ได้
เฮ้ยอะไรของทำที่ดีวะ
มันก็สะสมของโบราณ
เมื่อกี้เราเดินมาแล้ว
เดี๋ยวมาอีกลูกหนึ่งนะอย่าเพิ่งนะ อุ้ยเดินหน้ามาเลยเข้า
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับเชิญเลยครับ
ครับผม
เซเวเต็มที่เลยครับ
ถ่ายมาแล้วสวยมากเลย
สวัสดีครับทางวัดศรีมงคลนะครับยินดีต้อนรับนักเที่ยวทุกจังหวัดทุกที่นะครับที่มาแอวมาเที่ยววัดศรีมงคลครับคุณพี่สร้างบุญเชิญนะครับคุณพี่เขียนชื่อก่อนนะครับชื่อนามสกุลและครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ท่านโชคดีมากๆครับที่มาแอวมาเที่ยววัดศรีมงคลท่านโชคดีมากๆนะครับได้สร้างบุญใหญ่กับทางวัดศรีมงคลครับขอเชิญครับขอเชิญทำบุญตุงกฐินนะครับถวายใส่บาตรเป็นพุทธบูชาการทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีมงคลนะครับเขียนชื่อนะครับชื่อนามสกุลและครอบครัวด้วยนะครับเชิญเลยครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ1 ปีมี1 ครั้งครับทางวัดศรีมงคลบ้านกงยินดีต้อนรับนักเที่ยวทุกจังหวัดทุกที่นะครับที่มาแอวมาเที่ยววัดศรีมงคลนะครับเชิญเลยครับ
นางสมบูรณ์สักเที่ยงเป็นนาง นางสมบูรณ์สักเที่ยง
เอาก้านตรงใช่ไหม
เจ้า
เอาตรงแบบล้านนานะพี่นะ
แล้วเอาสองคนละค่ะ
สองก้านนะครับสองก้านครับพี่บุญใหญ่บุญใหญ่พี่โชคดีมากนะที่มาแอววัดศรีมงคลเจอบุญใหญ่ครับเอางามให้ดีนะ โอ้คนเหนืออีก
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะครับ อ๋อโอเคครับเจอมาหลายครับมาหลาย
ใจหายเลย
ครับเชิญเลยครับใจเย็นๆนะครับปีละครั้งนะครับบุญใหญ่บุญใหญ่ที่คุณพี่โชคดีมากนะครับทางวัดศรีมงคลยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกจังหวัดทุกที่นะครับที่มาแอวมาเที่ยววัดศรีมงคลบ้านกงของเรานะครับทางวัดศรีมงคลขอเชิญเลยครับมาครั้งแรกหรือมาบ่อยๆครั้งทางวัดศรีมงคลขอเชิญเลยครับไปกราบไหว้พระประธานองค์ใหญ่ของวัดศรีมงคลก่อนนะครับในวิหารเก่าแก่ของวัดศรีมงคลอายุ100 กว่าปีนะครับเชิญเลยครับ
ไม่ว่า แต่ขึ้นยาก
ไม่ขึ้นไม่เอา
ขอเชิญ
ไม่เสี่ยง
เอาชื่อใส่ช่องทางนะครับ
ระวังระวัง
นี่ว่า เนี่ย เดิน
ท่านโชคดีมากๆครับที่มาแอ่วมาเที่ยววัดศรีมงคลท่านเจอพระบุญใหญ่ครับ1 ปีมี1 ครั้งครับสร้าง สา สาธุสาธุสาธุขอให้ท่านครอบครัวของท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยทำธุรกิจอะไรขอเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับท่านโชคดีมากๆที่มาแอ่วมาเที่ยววัดศรีมงคลเจอบุญใหญ่ครับปีละครั้งนะครับขอบคุณมากครับที่มาแอ่วมาเที่ยววัดศรีมงคลมาสร้างบุญใหญ่กับทางวัดศรีมงคลครับขอบคุณมากครับ
ทางนี้คนว่าผ้าขาวเข้ามาเก่งเนี่ย นะ ศิลปินนะยังนั่งขาว นั่งขาว ศิลปินนี่
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
ไม่ได้
ขอเชิญจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
ถ่ายรูป พี่ว่าถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ ไปปิด
เดี๋ยวนะ
ปิด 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 ปิดทอง
แต่คนเอาเบอร์6มาเขียน นั่นแสดงว่าจริงๆเขาไม่ได้บอก ต้องโทษไอ้คนที่ เอาเบอร์6มาคืน อยากรู้เบอร์3ไหมอ่ะ
ครูขาอยากให้ค่ะ เราเอาออนแรก อ๋อเขียนตรงนี้เหรอพี่ทูบตรงนี้เหรอพี่หยิบทูบตรงนี้
6 1 6 6 2 12 6 8 18 6 4 24 6 12 เป็น
ถือไว้
72
เอากระดาษไหม
ไม่ได้อะไร เพราะความรักของพระเรา
ครับผม อันนี้เป็นบุญที่เขาใส่ในตุงครับ
พี่โชคดีมากที่ไม่แอวมาป้าบุญใหญ่นะปีละครั้งพี่นะ
ครับ
ปีละครั้ง เอาแบงค์ใหญ่ใส่ข้างบนได้นะครับใส่ข้างบนได้ใส่งามๆเลยนะครับ บุญใหญ่การทอดกฐินวันที่26นะครับเดือนนี้เองนะครับ
ทอดไปยังครับยัง
ยัง26เดือนนี้
26
ครับ26ครับ
อ๋ออาทิตย์หน้าเนาะ
ครับ26บุญใหญ่ครับ บุญใหญ่ครับพี่ไม่แอวได้มาเที่ยวได้เลยครับมาสร้างบุญนะครับ
เรามาเร็วไปอาทิตย์นึง
เราก็มาทอดกฐินด้วย
คุณพี่ครับขอชื่อนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาชื่อใส่ช่องสุดท้ายนะ คุณพี่ครับอันนี้คำอธิษฐานของวัดศรีมงคลนะครับพี่อธิษฐานด้วยนะครับพี่นะ
ครับ
ใบนี้ครับหันหน้าไปพระประธานองค์ใหญ่เลยด้านหน้าเลยนะพี่นะ
โอเคครับ
ด้านนี้เลยพี่ด้านนี้เลยครับ ด้านนี้นะครับหันหน้าไปพระประธานพี่อธิษฐานตามนี้เอ่ยชื่อพี่นามคุณพี่ด้วยนะ
โอเคครับสาธุ
บุญใหญ่บุญใหญ่ปีละครั้งนะครับที่ผมเคยมา ครับ ด้านนี้นะครับ ขอโทษครับขอโทษ นี่ให้น้อง
เราทำบุญนะครับ สาธุ
เลี้ยวซ้ายไปสิ
บุญใหญ่บุญใหญ่ปีละครั้งนะครับ
ไปบ้านพี่พิชิต
บ้านพิชิตก็อยู่ตรงนี้เอง
วัดเซี่ยว
วัดเซี่ยว
อยู่ข้างวัดเซี่ยว ด้านหน้าเลย
นี่ไงบ้านก็อยู่เนินเนี่ยมองเห็นวัดเลย
ที่เราเห็นวัดนะเนาะ ก็คือวัด
เนินเนี่ยใคร พิชิตสิริพงษ์15
ด้านหน้าเลยครับ บุญใหญ่บุญใหญ่ก็ปีละครั้งนะครับปีละครั้งสายบุญอย่างพี่เลยครับสายบุญนะครับเชิญเลยครับ1 ปีมี1 ครั้งครับแบงค์ซาวแรกได้นะครับแบงค์ซาว ถูกต้องถูกต้องครับพี่พี่หญิงครับขอช่วยนะครับเชื่อได้ไว้ผมนะครับขอไป200นะครับ 1 2 3 4 5คุณพี่หญิงพี่ชายก็เขียนชื่อก่อนนะพี่นะที่5 ใบนะพี่นะเขาไม่ครอบครองนะพี่นะหน้าเก้าอี้ก่อนนะพี่นะ ใช่ครับเขียนชื่อนามสกุลครอบครัวด้วยครับชื่อนามสกุลและครอบครัวครับ ไม่ใบสีเหลืองอยู่บนแก้วนะครับพี่ ครับพี่มานั่งนี่นะครับผมทำให้พี่อยู่ครับ ของพี่ทำ200ใช่ไหม
แล้วผมมาปักตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ไอ้หาเรียบร้อยใช่ไหมปักได้เลยครับปักได้เลยครับ
เรียบร้อยครับ ครับ สาธุสาธุ
เป็นครับสร้างบุญสร้างบุญนะคุณพี่ครับบุญใหญ่ครับปีละครั้งนะครับปีละครั้งนะครับ1
นี่นะครับ
ปีมี1 ครั้งนะครับ ท่านโชคดีมากๆครับป้าบุญใหญ่ครับคุณพี่ขอชื่อพี่ด้วยครับพี่ไอ้หานใบสีเหลืองนะ
พี่ไม่มายืนตรงนี้ใหม่แล้วล่ะ
พี่มาจากไหนกรุงเทพใช่ไหมครับยินดีต้อนรับมากเมื่อวานคนแน่นมาศุกร์เสาร์ที่คนเยอะมากเลยครับ วันนี้ก็ปรับเป็นน่าจะเยอะครับ
สาธุสาธุ
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ พี่ครับ
หมวกลืมเกือบ
โตนะ
ไม่ลืม ไปปักมั่ง ไปจับมือปัก
ไม่เอาไม่เอาพุงใหญ่ ไป
ขอบคุณมาก
ถ่ายคุณครู
แนะนำนะครับสร้างบุญสร้างบุญย้ายถ่ายด้วยพี่นะใจเย็นๆครับ
คุณครูครับ ว่าถ่ายรูปปะเอามาเสียบตรงนี้เลยค่ะ
อธิษฐานด้วยนะครับอธิษฐานก่อนนะครับเอ่ยชื่อนามสกุลพี่ชายครับบัญชีอยู่บนโต๊ะนะครับ
เออเดี๋ยวไปนั่งนู่นดีกว่า
ครูอธิษฐานแล้วใช่ไหม
พี่ไม่ครบหรอครับครบไหม อ๋อ ครับใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อ
ไปนั่งนู่นไปนั่ง
หรือว่าที่ใส่ครบก็ได้นะครับ
พี่จุ๋มอยากถ่ายแบบนั้นนี่
เพื่อไงเงินทอง
10,000 ลิตร10,000 ลิตร
ควบสิควบก็
ควบไม่ได้เดี๋ยวภาพไว้
มันต้องไปยืนได้เฉยเนี่ยม้าอุตส่าห์ขึ้นเลยนะ
ลงแซ่หน่อยลงแซ่หน่อย
เดี๋ยวจะเพิ่มขาพี่ต้องตรงกับตรงนี้
มาขี่ม้ามันอย่างนี้ไม่ถูก
ไอ้นั่นไม่ใช่ ขยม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 เลย ไหนโยกม้าเนี่ย
เดี๋ยวเรานั่งนี่กัน
เอา
หล่นตุ๊บลงไปฮะ
ระวังระวังระวังลื่น
ทำบุญใจเย็นๆนะครับไปแอวเหนือต้องใจเย็นๆนะครับมาสร้างบุญสร้างบุญปีละครั้งท่านโชคดีมากๆครับที่มาจากกรุงเทพนะครับท่านโชคดีมากๆมาเจอบุญใหญ่นะครับปามตะบุญใหญ่ครับปีละครั้งนะครับ1 ปีนะครับขอบคุณมากครับท่านเจอบุญใหญ่มากๆนะครับปีละครั้งนะครับทางวัดศรีมงคลจะทอดกฐินนะครับ
เดี๋ยวค่อยแพนกล้องมานะ ค่อยแพนมา
การยน2566ครับปีละครั้งนะครับท่านมาโชคดีมากๆมากๆนะครับ
เด็กๆมาจากไหนกันคะ
มาเที่ยววัดศรีมงคล
ค่ะเล่นไม้ยกค่ะ เล่นไม้ยก
โยกเข้าไป
โยกเข้าไปปูนนี่นะโยกเข้าไป
อยู่แล้วเนี่ย
เย่เลยเย่เลยเย่เลย เยอะดิ ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย โอ้โหเล่นเป็นเด็กเลย โอ้โห อ๋อ
มาหาคนนึงนู่น
นี่อ๋ออ๋อ
มาจากไหนกันคะ
อ๋อมาจากเมืองเก่า
อนุบาล
อ้าวไม่วาดไม่วาดเอาดิไม่วาดนี่เอาดิแผน
นึกว่าจะถ่ายทางนี้
อ่ะแผน
วาดมาอีกรูปเลยเดี๋ยวเพิ่งนะ พี่ตุ๋มวาดวิดีโอหนังดีกว่า เอาใหม่อีกรอบนึงนะ
หนูเหนื่อยแล้วว่า
1 2 3
อ่า
เหนื่อยนะ
รอแม่มารับรอแม่มารับอ่ะ <laughs> รอแม่มารับ
หนูปวดฉี่
<laughs> รอแม่มารับ <laughs> อ่ะเธอมาเล่นบ้างดิ
เหนื่อย
รอหลานมารับ
อ่ะวาดมาอยู่อย่างงี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา
พี่เอ้ยถ้าวาดกดลงเฟซจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรไปที่เร็ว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 เดี๋ยว
มันมีหนุ่มปวดฉี่ด้วย ไม่เป็นไร
มากที่แม่แอวมาเที่ยววัดศรีมงคลมาเชิญบุญใหญ่ครับ1 ปีมี1 ครั้งครับขอเชิญทำบุญตุงกฐินนะครับถวายใส่บาตรเป็นพุทธบูชาการทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีมงคลครับเชิญเลยครับสร้างบุญสร้างบุญนะครับให้ท่านใส่มีก้านตุงมาคนละก้านเสร็จแล้วใส่ปัจจัยตุงชัย12 ราศีแบบล้านนานะครับใส่ให้เป็นนะครับแบงค์ซาวแบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์นี้ใส่ได้นะใส่ให้เป็นเพื่ออะไรครับแบบล้านนานะครับเขาเรียกว่าเงินทองเต็มบ้านเป็นกระเป๋าของท่านเงินทองไม่ขาดไม้ขาดมือนะครับจับสอยแล้วก็สะดวกสบายนะครับสร้างบุญใหญ่สร้างบุญใหญ่ท่านโชคดีมากๆที่ไม่เอวมาที่วัดศรีมงคลบ้านโกงตำบลโยงอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านท่านตังตะบุญใหญ่ครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับท่านโชคดีมากๆคุณพี่ทำบุญใช่ไหมครับ1 ปีมี1 ครั้งทำบุญใช่ไหมครับเขียนชื่อนะครับชื่อนามสกุลของท่านครอบครัวของท่านด้วยครับประมาณ6 โมงกว่าๆเจ้าที่ของวัดศรี
นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับบริเวณใกล้ๆกับวัดกงนะครับ
1 ปี
สวยงามนะครับ
1 ครั้ง
มีความเป็นธรรมชาติ
1ปี มี 1 ครั้งครับหาบุญ
100% นะครับ
มากๆมาแอววัดศรีมงคลมาเที่ยววัดศรีมงคล
นี่คือทุ่งตาเมฆนะครับบ้านกงจังหวัดน่าน
ท่านโชคดีมากๆนะครับท่านบุญใหญ่ครับ 1 ปีของวัดศรีมงคลครับท่าน
เขาเรียกว่า
ขอเชิญทำบุญตุงกฐินนะครับถวายใส่บาตรเป็นพุทธบูชาการทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีมงคลนะครับทางวัดศรีมงคลบ้านโป่งตำบลโยงอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจะทอดกฐินในวันที่
สวยงาม มี ปลา
26 พฤศจิกายน 2566 ครับ วัดศรีมงคลบ้านโป่งนะครับคุณพี่มาจากไหนกรุงเทพใช่ไหมครับ จันทบุรียินดีต้อนรับมากๆเลยนะครับที่ได้รับบุญใหญ่นะครับ1
นั่งหน่อย
ปีมี1 ครั้งนะครับท่านโชคดีมากเลยครับ
วันนี้เราก็มาแวะเที่ยวกันนะครับ
อธิษฐานเรียบร้อยไปปักที่บาทมาเศรษฐีได้เลยครับปีละครั้งนะครับขอบคุณมากครับท่านโชคดีมากๆมาเจอบุญใหญ่ครับขอให้ท่านครอบครัวของท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยทำธุรกิจใดๆขอเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับทางวัดศรีมงคลจะทอดกฐินถวายกฐินในวันที่
วันนี้ก็ถือว่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะ นะครับโอเคครับเดินทางต่อครับ โอเค
26 พฤศจิกายน 2566 ครับปีละครั้งท่านมาแอววัดศรีมงคลท่านโชคดีมากๆท่านได้บุญใหญ่นะครับขอบคุณมาก
แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส
จ้าอันนี้ก็ได้ถุงไว้อย่างนี้มันได้กิน กลับถึงบ้าน ต้องแช่เย็นนะ
จะคั่วจะทอดก็ได้ เมื่อกี้ป้าก็บอกเอาไปคั่ว
น้ำมะพร้าวปั่นนะครับ น้ำมะพร้าวปั่น
ครับผมเอากี่แก้วเลยครับ
หรืออะโวคาโดดีกว่ามั้ง อะโวคาโดดีกว่า เท่าไหร่ครับ
อะโวคาโดปั่น50 บาท
ครับครูครับอะโวคาโดนะครับ จะได้สั่งสองเลย เอาเถอะ หรือเอาน้ำมะพร้าวปั่นดีครับครู ไม่เอางั้นเอาอะโวคาโดปั่นครับ อะโวคาโดปั่นหนึ่งน้ำมะพร้าวหนึ่งก็แล้วกัน
ได้ครับ
ครับ
เหตุที่ไม่เอาเพราะอะไร
อันนี้อะโวคาโดเอามาจากปลูกเองไหมครับ
ของท้องถิ่นที่นี่เลยครับ
อ๋อท้องถิ่นเลยครับดีครับ ปลอดสารพิษ
ปลอดสารครับผม
เรามาดู กรรมวิธี ไม่หวานมากนะครับ
ครับผมใส่น้ำมะพร้าวด้วยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ป๊อปเลขอะไรสามเลขที่ตะกี้ผมสองลูกเดียว ป๊อปเลขอะไรป๊อป เลขอะไรคนเนี่ย
น้ำผึ้งด้วย
ครับผมต้องใส่น้ำผึ้งครับ เพิ่มความหอมแล้วก็หวาน
อ๋อครับ อันนี้คือ
น้ำมะพร้าวครับ
น้ำมะพร้าวอ๋อโอเค อะโวคาโด ว่าที่สั่งน้ำมะพร้าวเปียก
สั่งแล้วเหรอ
อะโวคาโด
ตกลงที่จะบุกดูค่ะ คุณครูทำอย่าแว้น